ก็รับรำผ่านพ้นไปนะครับ ในเที่ยวที่ ยี่สิบห้า นะครับของท่านเจ้าภาพคุณกิตติกรนะครับธนมหามงคลจะถวายเที่ยวลำสองเที่ยวนะครับอีกหนึ่งเที่ยวนะครับเที่ยวที่ยี่สิบหกก็ยังเป็นของคุณกิตติกรธนมหามงคลถวายเที่ยวลำสองเที่ยวรับฟังรับชมเที่ยวที่ยี่สิบหก